อ่ะป๋าชูครับ แล้วแล้วแล้วภาพข้างหลังนี่คืออะไรครับเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เออเห็นมีเหตุการณ์
นี่มันนี่มันคือความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
นะฮะนี่มัน
นี่อะไรอะไร
นี่สิ่งที่เห็นคือมันเกิดขึ้นกับครอบครัวของผม
เนี่ยฮะ
อืมอืมอืม
ครับ หลังจากที่ผมจัดงานให้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณในวันที่ ยี่สิบแปด
ครับ
ครับ
อ่าลูกสาวผมก็ได้เดินทางไปต่างจังหวัด
ครับ
ฮะ
แล้วเดินในระยะเวลาที่เดินทางกลับเนี่ย
อือฮึ
มันประมาณตีสองตีสาม
ครับ
อ่าลูกเขยผมหลับใน
โอ้
ท่านเห็นรถสิบล้อไหมครับ นี่พุ่งชนเข้าไปด้านหน้าหมดเลย
นี่ คือเกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ใช่ครับแอร์แบ็ก
อืม
ทั้งหมดในรถออกหมด
ครับ
มีกี่ตัวสี่ตัวออกหมดเลย
อ๋อแล้ว
เชื่อไหมว่าลูกสาวกับลูกเขยผมไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ย
ก็คือนี่อ่าที่ถ่ายรูปนี่คือชนแล้ว
ชนแล้วถูกต้องครับ
ก็มายืนถ่ายรูปเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่คือลูกสาว
นี่คือลูกสาวเนี่ยบล็อกเดียวกันเลยดูหน้า
เออเชื่อเชื่อเชื่อ
อันนี้คืออันนี้
อันนี้ลูกเขย
อันนี้ลูกเขย
ลูกเขย
เออเออ
ผม
อ๋อ
เอ๊ะถือถืออะไรอยู่
อันนี้คือรถเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ดูดูท้ายสิบล้อ ท้ายสิบล้อนี่เหล็กทั้งตันนะนั่นน่ะ
โอ้ยู่เลย เออยู่ยู่เลยอ่ะ
ยุบเข้าไปขนาดนั้นไม่เป็นอะไรเลยเหรอฮะ
ชนเข้าไปกันนะ ไม่เป็นอะไรเลยครับ ไม่เป็นเลย
แล้วถ่ายรูปนั่นคือถือ
อันนี้คือก็คือ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
อธิบายนิดนึงครับ
คือที่ถือเนี่ยคือเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณรุ่นกรุงธนบุรี
ไหนไหนไหน
อ่ะ
ซึ่งพี่ชายผมพี่วิวัฒน์อรุณเนี่ย นำไปมอบให้กับลูกสาวผมกับลูกเขย
อืม
ไหนฮะนี่ใช่ไหมฮะขอดูชัดๆหน่อยพี่ขอดูชัดๆหน่อยของจริงหน่
ครับ เนี่ย
โอ้โ
อย
อ่าเนี่ยครับคุณเป๊ก
ห
อ่าเอียงเอียงหน่อยพี่เ
ถือเลยครับคุณเป๊กถือเลยครับ
ได้เลยได้
ออ
นี่ครับ
อืมนี่
นี่ก็คือเหรียญเงินนะครับ เนื้อเงิน
อ่า
เนื้อเงิน
อ่า
ส่วนนี้ก็คือเนื้อทองแดงหน้ากากเงิน
ครับ
อ๋อ
อืม
เหรียญเงินเนี่ยผมให้กับลูกเขยผม
ครับ
อ๋อ
ส่วนเหรียญทองแดงหน้ากากเงินเนี่ยให้กับลูกสาว
อื
ครับ
อืม
ทั้งสองท่านก็เอาไปใส่ไว้ในหน้ารถ
ม
คือเอาไว้ไว้หน้ารถ
เกะหน้ารถ ถูกต้อง
อ่า
สองเหรียญ สองเหรียญใช่ไหมฮะที่ได้ไป
สามครับที่ให้ไปสามเหรียญ
เออ เออเออนั่นไหนเหรียญพี่
นะ
อ๋ออีกเหรียญหนึ่ง
อ่ะ
ไหนไหนไหน
เนี่ยครับ
นี่นี่นี่
เหรียญนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหรียญนี้คือทุกคนได้หมด
เอ๊ะนี่เหรียญที่แจกฟรีใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับนี่คือเหรียญแจกฟรีนะฮะ
โอ้โห
อ๋อใช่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 ที่พี่น้องประชาชนมารับแจกกันไป
เหรียญนี้คือเหรียญแจกฟรี ใช่วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
พฤศจิกา
อ่า
งานพิธีมหาพุทธามหาเทวาภิเษก
โอ
ครับ
ที่
้
ผม
วัดอรุณราชวราราม
อ่า
และทุกท่านที่มารับแจกเนี่ยได้รับแจกกับมือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระเทพเมธีเจ้าวาดวัดอรุณด้วยมือของท่านเอง
ครับ โอ้
ท่านลงมาแจก
แล้วก็คือว่า
ด้วยตัวเอง
สามเหรียญนี่อยู่ในรถที่ชนหมดเลยนะ
อยู่ในรถที่ชนหมดเลยครับ
โอ้โห
โอ้แสดงว่าที่เหรียญที่ได้รับแจกไปพี่น้องประชาชนก็คือ บารมี
บารมีพระองค์ท่าน
คุ้มครองเหมือนกันนะ
สาธุครับ
โอ
นี่มัน้นี่มันคือความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อ่าต้องบอก
อ่าครับผม
แต่ผมคิดว่า
ก่อนนะ
คนที่อยู่ฝั่งธนเนี่ย
ครับ
ก็ต้องรักและศรัทธาในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสิน
ถูกต้อง
อื
มหาราช
ถูกต้องฮะ
ของเรา
ครับ
ม
อ่าอ่าแล้วก็อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ความศรัทธานะฮะ
ศรัทธาครับ
ครับผม
อ่ะตรงนี้แล้วต้องบอกก่อนว่าเหรียญแจกตอนนี้เนี่ยยังมีอยู่ไหมฮะ
ศรัทธานี่
ยังมีเหรียญแจกเนี่ยเราเราเราแจกแค่ห้าวาระเอง
วาระแรกมันแจก
อืม
ก็คือวาระแรกก็คือวันที่อ่ายี่สิบสี่พฤศจิกาที่ผ่านมาก็คือพิธีมหาพุทธามหาเทวาภิเษก
แจกไปแล้วใช่ไหม
อ่า
อื ม
ซึ่งทุกท่านที่มาร่วมงานก็ได้รับจาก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 มืออ่าพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาด
ครับ
อืม
อ่า วัดราชวัดอรุณราชวราราม
ครับ
ครับแล้วก็
วาระที่สอง
วาระที่สองก็คือวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาที่เห็นพ่อ
มามาแจกไปแล้ว
อ๋อ
แม่พี่น้องมารับข้าวสารครับแล้วก็เราเปิดโรงทาน
โอ้เยอะแยะเยอะแยะอืม ครับ
อืม
ให้ท่านกินแต่อาหารดีๆ
ครับ
อืม
พอทานอาหารเสร็จปั๊บแจกข้าวสารเสร็จรับพระผงพุทธคุณร้อยแปดต่อ
โอ้
อ
อีก
โอ้โ
โหสุ
ื
ห
ดยอดนะ
ม
อ้าววาระที่สามครับพี่
วาระที่สามมันเป็นเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์ไงอ่ะ
ซึ่งผมก็เพิ่งรู้
อ่า
ผมไปเกาหลี
ครับผม
อ่า
ไปเที่ยวกลับมา
ครับ
เสร็จปั๊บพี่พี่พิพัฒน์อรุณเรียกผมเข้ามาพบในอ่าในบริษัท
ครับ
พอเข้ามาพบปั๊บพี่ก็แจ้งว่าวันที่สามอ่ะแจกไปแล้วนะผมว่าอ้าวพี่แจกแล้วไม่มี
ตอนไหนอ่ะ
แจกวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาครับ
สิ้นปี
ฮะ
ใช่
จะเข้าปีใหม่
ใช่
แจกตรงไหนยังไงฮะ
เออผมก็อยู่ออฟฟิศจะไม่เห็นเจออะไรการแจกเลย
ในงาน สวดมนต์ข้ามปีที่วัดอรุณราชวราราม
โอ้
โอ้
เชื่อไหมคนมาเป็นหมื่นคน
โหเยอะอยู่แล้วพี่
หลวงพ่อพระเทพเมธีเจ้าวาดวัดอรุณท่านลงมาแจกด้วยมือท่านเอง
โอ้โห
พร้อมคณะสงฆ์
ครับ
ทั้งหมดในวัดในวัดอรุณมาช่วยกันแจก้
โอ ยถูก
นี่คิดดูว่าคนโต๊ะเนี่ยขนกันเป็นหมื่นๆตัวให้ญาติโยมเข้ามานั่งสวดมนต์ข้ามปีกัน
ถูกต้อง อ๋ออ่านี่คือวาระที่สามแจกไป
วาระที่สาม
และอีกสองวาระล่ะครับพี่
วะส่วนวาระที่สี่
สี่
อืม
วาระนี้สำคัญมาก
อ่า
อ่าพี่พิษพร้อมด้วยคณะทีมงาน
ครับ
อืมอืม
อ่าจะนำไปแจกให้แก่ทหารตำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
โอ
โอ้
ดี้มากเลยฮะ
เป็นขวัญกำลังใจเลยอันนี้
อันนี้ ใช่ให้เป็น
อ่าอ่า
ใช่
ฝันและกำลังใจ
อ่าดีดี
คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ครับ
ครับครับครับ
แต่ผมคิดว่าอ่าสามจังหวัดชายแดนทหารภาคใต้เนี่ยก็คือว่าถ้าได้เหรียญนี้ไปอ่า
อ่า
เอาไปคุ้มครองป้องกันตัว
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยฮะ
อ่า
ผมก็คิดว่า
เป็นสิ่งที่ดีอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่ดีใช่
ก็ถ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆแล้วถ้า
แน่นอน
ใช่ใช่
เกิดว่าป๋าชูอ่าให้ลูกสาวเอารถไปชนอย่างนี้ก็แล้วแต่จะคิดก็แล้วกันนะ
ผมถามว่าอยู่เฉยๆใครเอารถอย่างคันนี้ไปชนให้มันพัง
เอาวาระที่ห้าดีกว่าฮะ
เอาแล้วเนี่ยเอาแล้วเนี่ย
วาระที่ห้าเราก็จะไปแจกอ่าที่วัดศรีสะเกษจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
สุพรรณนะ
สุพรรณบุรี
ครับ
ฮะ
สุพรรณบุรี
ประมาณเดือนสิงหา
อ่าพี่น้องที่สุพรรณก็จะได้กัน
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เอางี้เอาว่ากันตรงๆเลยฮะป๋าชูฮะ
อ้าวว่าไปเลย
อย่างพวกผมหรือว่าพี่น้องประชาชนที่ชมคลิปนี้อยู่
อืม
อยากจะได้ตอนนี้ทำไงอ่ะไม่รอวาระแล้วเงี้ย
อ่านี่อยากอยากจะฟัง
ถ้าอยากจะได้จริงๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ
อ่าอ่ามามา
ครับผม
เราจะจัดงาน ปีละสองครั้ง
อ่า
อ่า
อืม
คือ วันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านไปแล้ว
อ่าผ่านไปแล้วปีแล้ว
แล้วต่อมาก็จะเป็นวันที่สิบเจ็ดเมษายน
สิบเจ็ด อ่า
ซึ่งเราจะทำขบวนแห่จะตั้งขบวนแห่และนำพระรูปเหมือนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเดินแห่
ครับ รอบ
รอบ อำเภอ บางกอกใหญ่
อ่
อ่า
ให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมส่งน้ำ
า อ่า
เนื่องในเทศกาลสงกรานต์
ครับผม
ก็ ถ้าท่านอยากร่วมทำบุญ
ถ้าอยากได้ตอนนี้อยากได้ตอนนี้เออ
ก็เรามาดูนะครับถ้าท่านท่านร่วมทำบุญกับเราสองร้อยบาท
อ่
สองร้อย
ค
า
บาท
รับท่านก็จะได้
นี่เลย
เหรียญ
เหรียญ
ครับ
นี้
ทองแดงหนึ่งเหรียญ
อ่า
ครับผ้ายันหนึ่งผืน
อ่าออกมาเลยออกมาเลย
พร้อมด้วยสติกเกอร์ติดรถยนต์หนึ่งแผ่น
อ่านี่เลยอ่ะคุณ
นี
ครับ
่
ต้นถือพยันขึ้นมาเลย
อ่าถือนะ
นี่เลยฮะ
ฮะอ่า
ครับ
นี่ครับผมนะ
สามอย่างนี้นะจะได้เห็นเลย
สามอย่างนี้นะครับ
นี่นี่
นะครับผม
คือท่านจะได้สามอย่างนี้
อ่าฮะ
ครับในราคาสองร้อยนะทำบุญนะ
ไว้ ใช่
ทำบุญเลยสองร้อยบาท
อืม
ท่านเก็บไว้บูชา
โอ้
อ่า
เพราะว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าอ่าทุกคนพ่อแม่พี่น้องก็รักและศรัทธาในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
โห ครับ
อืม
อ่าของพวกเราทุกคน
ครับ
เหรียญนี้
สองร้อยนะที่ทำบุญมานี่ก็คือเงินที่ทำบุญทั้งหมดก็จะไปร่วมบุญในวันที่สิบเจ็ดนั่นเอง
สองร้อยสองร้อย ถูกต้องครับ
อ่า
บุญ
ผม
นะ
ต่อบุญอีกฮะ
อ่า
บุญต่อบุญไป
โอ้โ
ตามนี้ตามนี้
เรื่อย
ห
ตามนี้
เหรียญนี้ก็คือ
ๆครับ
เหรียญเดียวกันเหรียญเดียวกัน
เหรียญนี้
เหรียญ
เลย
นี่ใช่
เดียวกันคุณเปียก
เดียวกันเลย
เลยฮะใช่เลย
บางท่านคิดว่าเอ๊ะ
เป๊ะๆเลยอ่ะเป๊ะๆเลยอ่ะ
เหรียญแจกฟรีแต่เหรียญนี้ก็คือเข้าพิธีด้วยกันหมด
เออ
ถูก
หมด
ถูกต้อง
ต้อง ทุกอย่างเข้าพิธีหมดและพิธีผมกล้าพูดได้ว่าพิธีนี้ดีมากๆปิดโบสถ์น้อย
เอาละ อืมไม่ไม่ธรรมดา
ปิดโบสถ์ เขาเรียกว่าปิดโบสถ์เสกถูกต้องไหมคุณเปียก
ถูกถูก
ปิดโบสถ์เสกครับ
อ่าฮะ
ครับผมเอาละค็รับ
แล้วก
อ่า
พระเกจิแก
และ
วันที่ทำทำ
วันที่ทำพิธีทุกคนก็จะเห็นว่า
อ่า
พระอาทิตย์ทรงกลด
ใช่ใช่ใช่ผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยฮะผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ทุกคนอยู่ในเหตุการณ์ทุกคนก็จะขนลุก
คนลุกคนลุกจริงๆครับ
ผมนี่อยู่บนโต๊ะ คอยดูแลอ่า กิจการต่างๆ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
พูดแล้วเดี๋ยวไม่เห็น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีภาพมีภาพมีภาพ
โอ้ มีภาพไหม
นะท่านผู้ชมดูนิดนึงฮะดูนิดนึง
ดูนะครับ
ดูฮะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผมนี่แหละฮะ
นะฮะอ่านี่ฮะดูเลย
ครับนี่ก็คือพระอาทิตย์ทรงกลด
ครับ
ในขณะที่พวกเรา
ครับ
อ่าทำพิธีอยู่
อ่าฮะ
อืม
ท่านจะเห็นผมไหมครับเดี๋ยวผมตัวผมอยู่นี่นะครับ
นะ
เห็นตัวผมนั่งอยู่นี่ตัวเล็กๆนิดนึง
อืม ครับ
ครับเพราะว่าผมต้องคอยดูแลอ่าพิธีในงานต่างๆคอยสั่งตรงนู้นสั่งตรงนี้
อืม
เอาละฮะ
อ่ะครับ
อืม
อ่าทีเนี้ยเราก็จะมาอัปเดตเหรียญกันว่าตอนนี้เหรียญยังเหลืออะไรอยู่บ้าง
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ครับ ไอ้ส่วนอ่าเนื้อทองคำเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงหมดตั้งแต่วันแรก
อ๋อเป็นเหรียญเป็นเหรียญชุดพิเศษอะนะ
อ่าใช่ใช่
อ่า
นี่ไงนี่ไงครับผมนี่
เอามาดูตรงนี้เลยดีกว่าไหนก็อัปเดตแล้วนะฮะ
ครับตอนนี้เนื้อทองแดงไอ้เนื้อทองคำก็หมดไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ครับ
ก็จะเหลืออีกนิดหน่อยก็คืออ่าเหรียญเงิน
อ่า
ครับแล้วก็มีเหรียญเงินหน้ากากชุดเหรียญเงินหน้ากากทองคำนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอ่าเนื้อทองแดงหน้ากากเงิน
ครับ
แล้วก็จะเป็น
ชุดสีเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
มีทั้งหมดกี่สีนะฮะ
มีทั้งหมดห้าสี
เริ่มแต่ธงชาตินะฮะอ๋อแล้วก็มี
นี่นี่นี่ นี่ชุดลายหน้าบนอ่าลายธงชาตินะครับแล้วก็จะมีสีน้ำเงิน
ครับ
สีแดง
ครับ
สีเหลือง
ครับ
สีเขียว
ฮะ แล้วแล้ว
และส่วนนี้ก็คือเนื้อผงพุทธคุณนะครับร้อยแปด
นี
นี่เนื้อผง
่
นี่เนื้อพิเศษ
ครับ
เขาเรียกว่ารุ่นเนื้อพิเศษ ส่วนนี้ล็อกเก็ตนี่ยังมีพออยู่นะครับ ยังมีเหลืออยู่
ก็รีบกันหน่อยรีบกันหน่อย
รีบรีบรีบเลยนะครับ
เอาละครับ
แล้วเหรียญพิเศษเนี่ยนะฮะทุกเหรียญเนี่ยทุกชุดเนี่ยเราก็จะมีการแจกเหรียญทองแดงโค้ดพิเศษเหมือนกัน
ใช่
อ่ะก็ติดต่อสอบถามได้อ่
แถมไม่เลิก
อ่ะอ่ะ
า
เราแถมอย่างเดียวที่นี่
อ่ะยังไง
ถ้า
เพื่อ
ก็มา
เกิดว่า
ให้พ่อเพื่อให้พ่อ
กัน
สนใจ
ใช่เพื่อพ่อเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องที่รักและศรัทธาในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ครับ
ครับ
มา ร่วมกันในงานบุญต่อบุญ
อ้าว
ถ้าเกิดว่าไปเจอป๋าชูกลางทางหรืออะไรอยากจะติดต่อสอบถามหรือว่าอยากจะโทรศัพท์มา
เบอร์โทรศัพท์เลยดีกว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะ
อ่า
ถ้าสนใจหรือติดต่อไปทางผ่านไปทางผมเลยนะครับทุกเรื่องที่เบอร์โทรศัพท์
ครับครับ ครับ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก หก
อืม
หนึ่ง เก้า เจ็ด
อ่าตอนนี้นะฮะ
และส่วนคุณเปี๊ยกครับถ้าติดต่อคุณเปี๊ยกได้ทางไหนบ้าง
อ๋อติดต่อทางผมได้นะครับที่เรียกว่า ทางที่อ่าที่ไอศาลของเราเลย
อ่ะครับ
อ่า
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
โทรมาก่อนเลยมีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหม
ติดต่อได้เลยนะครับ
ที่
ก็ที่คุณโกวัดอรุณนะครับเบอร์โทรศัพท์
อ่าฮะ
ศูนย์ แปด ห้า สาม หก สาม สี่ สี่ สาม หนึ่ง
อ่า
ครับผม
แล้วก็คุณน้อง
อ่า
ครับผม
อ่าคุณน้องวัดอรุณนะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ หก สาม ศูนย์ สาม สาม
อ่าแล้ว
ครับ
อ่า
ช่องทาง
ทางช่องทางของโซเชียล
อ่า
อันนี้ก็คือติดตามรายละเอียดอะไรต่างๆทั้งคลิปทั้งโอ้โหหลายๆอย่างเลยรายละเอียดหมดเลย
ทุกอย่างนะภาพบรรยากาศอะไรทุกอย่างไปติดตามที่ไหนติดตามที่ไหน
ติดตามได้ที่ไหนครับ
ทาง YouTube เลย
ทาง YouTube
อะไรครับ
อ่าที่ช่องอ่า
เลย
ค่ายเพลงกระจอด คอมอ่าหนังสือพิมพ์ค่ายเพลงกระจอด
โอเค
คอม นะครับ
พิมพ์เข้าไปเลยอ่ะ
ครับผม
ติดต่อได้เลยแล้วก็
โอเค
แล้วก็จะมีการอัปเดตตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
ครับอ่ะ
ความเคลื่อนไหวต่างๆ
ครับ
ครับ
ที่แฟนเพจ
ผม
Facebook ของเรา
ครับ
นะก็
ครับอ่ะวันนี้ก็
ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชชาววัดอรุณ
ครับ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะฮะ
ครับผม วันนี้ก็ก่อนที่เราจะลากันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
ครับ
และสิ่งที่เราลืมไม่ได้กับสิ่งดีๆที่พวกเราทำกับคำคมหนึ่งคำที่พี่ได้ฝากไว้
ครับ
คุณเปียกรู้ไหมครับคำคมในที่พี่ให้ไว้คืออะไร
อืม ในห้างวิวรุณฝากบอก
ถูกต้อง
ป๋าชูจำขึ้นใจตลอด
ถูกต้อง
ทำดีให้คนเกรง
ให้คนเก่ง
ดีกว่าเป็นนักเลงให้คนกลัว
ดีฝ่าเป็นนักเลงให้คนกลัว
นี่
ฝากเอาไว้
ผมป๋าชูเปียกใบกระชอนและทีมงานใบกระชอนทุกท่านขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับสิ่งดีๆที่พวกเราทำด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม